ต่อกรณีที่ท่านหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับได้ชี้แจงนะครับถึงการทำงานแล้วก็มีการพูดถึงท่านเลขาธิการพรรคนะครับท่านประภัตร โพธสุธนในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าได้มีการมอบหมายงานนั้นก็เป็นไปตามเอกสารที่พูดถึงนะครับเพราะว่าในสมัยรัฐบาลที่แล้วได้มีการแบ่งงานตามเอกสารนั้นจริงนะครับซึ่งตลอดระยะเวลาที่ทำงานนั้นในส่วนของชาติไทยพัฒนาจะมีการพูดคุยนะครับแล้วก็นำเอางานของรัฐมนตรีแต่ละคนของพรรคนั้นมาเล่าให้กับทางสมาชิกพรรคฟังอยู่ตลอดซึ่งตลอด4ปีที่ผ่านมานะครับทางพรรคจะยังไม่ได้รับรายงานเกี่ยวกับเรื่องของกรณีที่อยู่ภายใต้การสอบสวนในขณะนี้นะครับซึ่งวันนี้เองทางท่านเลขาพรรคนะครับได้โทรมาลาเพราะว่าเข้าโรงพยาบาลนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้ดังนั้นผมคิดว่าก็คงจะต้องเป็นหน้าที่ของท่านประภัตรนะครับในการที่จะให้ความกระจ่างนะครับแล้วก็ตอบกับสื่อมวลชนนะครับกับการที่ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับส่วนการที่ท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะครับได้มีการพูดถึงว่ามีการแบ่งงานให้กับรัฐมนตรีช่วยอย่างไรนะครับและกรมใดบ้างนั้นก็ขอยืนยันว่าพอพูดถึงการสอบสวนนะครับก็คงจะต้องเป็นหน้าที่ในส่วนของกระทรวงเกษตรที่จะต้องไปสอบสวนกันว่ามีการดำเนินการอย่างไรเช่นไรนะครับเพราะว่าทุกเอกสารนั้นจะสามารถ ตรวจสอบย้อนหลังไปได้อยู่แล้วนะครับเชื่อว่าไม่ใช่ประเด็นเรื่องการเมืองหรือประเด็นระหว่างพรรคต่อพรรคนะครับเพราะว่าทั้งพรรคประชาธิปัตย์และพรรคชาติไทยพัฒนาเองเราก็ทำงานด้วยกันมาโดยตลอดดังนั้นจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมคิดว่าทางกระทรวงเกษตรนะครับก็คงจะต้องไปสืบสวนแล้วก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงกันภายในกระทรวงนะครับ